สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องแฟนผมเป็นดารา เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ 33 หลานอันนายเป็นอะไรหรือเปล่า กำลังจะเริ่มถ่ายทำแล้วทำไมยังดูหดหู่เหงาหงอยไม่มีชีวิตชีวาแบบนี้ ซาเกอร์ ผู้ช่วย ของกู้หลานอันในชาติที่แล้ว ที่ไปซื้อข้าวกล่องกลับมา เห็นกู้หลานอันที่เพิ่งถ่ายละครเสร็จนั่งก้มหน้าดูหดหู่เหงาหงอยอยู่บนเก้าอี้หยิบข้าวกล่องออกมา กล่องหนึ่งแล้วยื่นให้เขาและถามเขาด้วยความเป็นห่วง กู้หลานอันส่ายหัวแล้วถอนหายใจไม่พูดไม่จา ทะเลาะกับจ่อเยี่ยเหรอ ซาเกอร์ถามอย่างเชิง เป็นไปไม่ได้ จอจอด่าฉันไม่ลงหรอกถ้าจะทะเลาะกัน ก็เป็นฉันที่รังแกเขาอยู่ฝ่ายเดียวนั่นแหละ เขาพูดอย่างมั่นใจทันทีที่เอ่ยถึงจ่อเยี่ยกู้หลานอัน ก็ยิ้มอย่างสดใสร่าเริง อืมอื้อก็ถูก ด้วยลักษณะนิสัยแบบซุปเปอร์สตาร์จอก็ไม่เหมือนคนที่ชอบความก่อเรื่องวุ่นวายเลย ซาเกอร์พูดเสริมทันที แล้วก็ถามว่า งั้นเป็นเพราะอะไรล่ะ เพราะฉันรู้สึกว่าจอจอไม่รักฉันแล้วแน่ๆเลย กู้หลานอันสีหน้าเศร้า ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ได้ล่ะ ฉันเห็นซุปเปอร์สตาร์จอก็ดีกับนายเหมือนที่ผ่านมานี่นา ซาเกอร์ถามด้วยความสงสัย ออกจากบ้านเช้านี้ซุปเปอร์สตาร์จอยังฝากให้ เขาเอานมตั้งหลายขวดมาให้กู้หลานอันอยู่เลย และบอกให้เขาเอาให้ กู้หลานอันดื่มก่อนเริ่มงาน จะปุบปับเปลี่ยนใจปุบปับได้อย่างไรยังไงกัน เพราะว่าเขาไม่ได้20ฉันนานแล้วน่าสิ ต่อให้ฉันถอดเสื้อผ้าจนเกลี้ยงไปนอนอยู่ข้างกายเขา เขาก็ยังไม่ยอมมองฉันเลยแถมยังเอาผ้าห่มมาพันให้ฉันอีก กู้หลานอันยิ่งพูดยิ่งรู้สึกสะเทือนใจทำหน้างอนตุ๊บป่องจนคล้ายลูกบอล ซาเกอร์ ฉันยังเป็นชายแท้อยู่นะเฮ้ย ฮัลโหล นายพูดเรื่องแบบนี้ต่อหน้าฉันมันจะดีเหรอ ซาเกอร์ส่ายหัวอย่างระอา ยกเก้าอี้มานั่งข้างๆ กู้หลานอันแล้วถามเขาว่า เขาจะมีเซ็กกับนายหรือเปล่าแล้วมันเกี่ยวกับอะไรกับที่เขาไม่รักนาย ไม่เกี่ยวกันเหรอ รักกับเซ็กเดิมที่มันก็เป็นเรื่องเดียวกันไม่มีเซ็กจะมีรักได้ยังไง กู้หลานอันพูดพลางถอนหายใจ นี่มันตันกะอะไรกันเนี่ย ถ้าหากทำได้ซาเกอร์อยากจะแงะสมองเขาออกมาดูสักหน่อย เซ็กกับรักเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกัน แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องมากนักมีรักถึงจะมีเซ็ก แต่และรักนั้นพัฒนามาจากการค่อยๆอยู่ด้วยกันในแต่ละวัน ฟังแล้วมีเหตุผล กู้หลานอันลุกพรวดขึ้นมา แล้วถามว่า แค่อยู่ด้วยกันทุกวันแบบนั้นก็สามารถพัฒนาขึ้นมาเป็นรักเลยเหรอ เรื่องนี้ ซาเกอร์ไม่รู้จะตอบอย่างไรยังไงแต่จะตอบว่าไม่รู้ก็ไม่ได้ ฮ่อ ก็เลยถามกู้หลานอันกลับว่า เรื่องแค่นี้นายก็ไม่รู้เหรอ นายไม่เคยมีความรักมาก่อนเลยเหรอ ไม่เคย คำตอบของกู้หลานอันทำให้ซาเกอร์อึ้งจนอ้าปากค้าง แต่สิ่งที่เขาพูดก็เป็นความจริง เขาเป็นพวกอยู่ติดบ้าน นอกจากเกมอนิเมะเขาก็ไม่เคยคิดเรื่องอื่น มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตอนหลังก็มาหมกมุ่นเรื่องดนตรี พอออกจากบ้านมาได้ปุ๊บก็มาหลงรักคนคนหนึ่งเลย มิน่าล่ะ ถึงได้ถามคำถามแบบนี้ออกมา ซาเกอร์แซงทำเป็นรู้ลึกลุกขึ้นเดินอ้อมไปด้านหลัง ของกู้หลานอันแล้วแซงทำเป็นครุ่นคิด ทันใดนั้นก็รีบเปิดโทรศัพท์ค้นหาอย่างรวดเร็ว กวาดตาอ่านคำตอบแล้วรีบประมวลผล ความคิดหันกลับมาตอบเขาว่า แน่นอนว่าไม่ใช่แค่อยู่ด้วยกันทุกวันแบบนั้น แล้วจะสามารถพัฒนาขึ้นมาเป็นรักเลย ต้องผ่านเรื่องราวต่างๆไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆฉลองเทศกาลต่างๆ เพื่อสร้างเรื่องราวโรแมนติกมากมายด้วยกัน ถึงจะค่อยๆตกหลุมรักซึ่งกันและกัน และรักกันอย่างลึกซึ้งในที่สุด แบบนี้นี่เอง กู้หลานอันพยักหน้าเห็นด้วยแล้วถามเขาว่า งั้นช่วงใกล้ๆนี้มีงานเทศกาลอะไรบ้างไหม ช่วงใกล้ๆนี้เหรอฉันขอเช็คดูก่อนนะ ซาเกอร์หยิบมือถือออกมา เปิดปฏิทินแล้ว ว่าตอบว่า มีวันนี้เป็นวันไหว้บ๊ะจ่างไง วันไหว้บ๊ะจ่าง มันมีอะไรสนุกๆไหม กู้หลานอันรู้สึกตื่นเต้น มีสิ วันนี้มีการแข่งขันกินบ๊ะจ่างที่ริมทะเลสาบต้าหมิงกับแข่งขัน กู้หลานอันนายจะไปไหนนะ เซเกอร์เพิ่งพูดได้เพียงครึ่งเดียว จู่ๆกู้หลานอันก็ลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้กระทันหัน แล้ววิ่งออกไปเลยเขาได้แต่มองตามหลังกู้หลานอันที่วิ่งไปไกลแล้วไปริมทะเลสาบต้าหมิง กู้หลานอันตอบด้วยน้ำเสียงมีความสุขอย่างชัดเจน แล้วการถ่ายทำช่วงบ่ายของนายล่ะ ไม่ถ่ายแล้วเหรอ ต้องคืนเงินนะแบบนี้ ซาเกอร์ตะโกนถาม เงินสำคัญกว่าหรือว่าคนรักสำคัญกว่า เวลาแบบนี้ยังจะสนใจเรื่องเงินทำไม กู้หลานอันที่นานๆที่จะแสดงอารมณ์ ซาเกอร์รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เพราะเมื่อชาติที่แล้วเพื่อตามจีบจ่อเยี่ยกู้หลานอัน ให้สำเร็จแม้แต่เงินกินข้าวกู้หลานอันก็ยังต้องประหยัด กำลังจะตะโกนหาศิลปินของตัวเองว่าในที่สุด เขาก็ไม่ขี้เหนียวแล้วก็ได้ยินกู้หลานอันพูดกลับมาว่า เดี๋ยวจ่อเยี่ยจ่ายคืนให้อยู่แล้ว เฮ้อ กลายเป็นคนเห็นแก่เงินไปแล้ว ทอดถอนใจอย่างราซาเกอร์เปิดข้าวกล่อง หางตาพลันเหลือบไปเห็นข้าวกล่องบนเก้าอี้ ของกู้หลานอันเขารีบพุ่งเข้าไปหยิบ วันนี้ได้กินข้าวสองกล่องแล้ว มีความสุขจังเลย หลังจากถ่ายงานโฆษณาเสร็จ ก็ได้รับโทรศัพท์จากกู้หลานอันว่าอยากเจอ เขาที่ศาลาฝั่งตะวันออกริมทะเลสาบ จอเย่ยังไม่ทันได้กินข้าวก็รีบสวมหมวกและแว่นกันแดด แล้ววิ่งตรงไปหาเขาอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดพัก เลยหลังจากที่ไปถึงก็เจอผู้คนเต็มไปหมดจอเย่ ใช้เวลาอยู่สักพักกว่าจะเจอกู้หลานอันที่สวมหน้ากาก และหมวกที่ส่งยิ้มมาให้กับเขาจอเย่เขาสูดลมหายใจ เพื่อปรับลมหายใจให้กลับมาเป็นปกติแล้ว ค่อยเดินเข้าไปหากู้หลานอันเขาลูบหัวเขาแล้วถามเขาว่า เป็นอะไร ทำไมจู่ๆก็อยากเจอฉัน ไม่เป็นอะไร ก็แค่อยากเจอนายไม่ได้เหรอ กู้หลานอันเอียงคอ ทำหน้างอน ได้ ขอแค่นายอยากเจอฉัน ไม่ว่าเป็นเวลาไหนก็ได้ จอเย่โอและยิ้มให้เขา กู้หลานอันยิ้มแย่ๆอยู่สักพัก มองเหงื่อบนศีรษะของจอเย่อย่างตะลึงรีบเปิดกระเป๋าแต่ไม่มีทิชชู่ เขาเลยยันตัวเองขึ้นมาแล้วใช้หน้าผาก ของตัวเองปาดเหงื่อของเขาออก นายโง่หรือเปล่า ไม่สกปรกหรือ จอเย่ใช้นิ้วดันศีรษะของเขาให้ออกห่างสี่ที กำลังจะนั่งลงก็ได้ยินกู้หลานอันพูดว่า จอเย่วันนี้เป็นวันไหว้บะจ่าง ริมทะเลสาบต้าหมิงมีกิจกรรม พวกเราไปเข้าร่วมกันเอ ฐานะ หึม จอเย่ก้มหน้ามองเขาท่าทางกระปรี้กระเปร่ามีชีวิตชีวาก็ตอบเขาว่า ได้ รอฉันโทรศัพท์เดี๋ยวนะ พูดจบเขาก็โทรหาเหวินเซินเทอร์ พอเขารับสายก็พูดว่า ฮัลโหลเหวินเซินเทอร์ ช่วงบ่ายฉันมีธุระด่วนต้องจัดการนิดหน่อย รบกวนนายช่วยยกเลิกงานทั้งหมดให้หน่อยนะ ธุระด่วน มีอะไร เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่าเหวินเซินเทอร์ถามอย่างเป็นห่วง ไม่มีอะไร ก็แค่ฉลอง เทศกาล ถือเสียซะว่าจัดเวลามาอยู่กับเด็กน้อยสักหน่อย จอเย่พูดด้วยรอยยิ้ม โอ้โห นายไป โชว์ความรักนี่เองเหวินเซินเทอร์พูดหยอกล้อ ช่างผิดศีลธรรมยกเลิกก็ยกเลิก ดีเลยฉันจะได้กลับไปฉลองกับเสี่ยวเหมยที่บ้านด้วย อืมอื้อ จอเย่แต่วางสาย จูงมือกู้หลานอันแล้วพูดว่า ไปกันเถอะ ฉันเดินไม่ไหว นายลากฉันไปหน่อย กู้หลานอันที่นั่งรถมาริมทะเลสาบ ก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวแล้วพูดกับจอเยี่ย ที่วิ่งมา ขี้เกียจ เมื่อมาถึงริมทะเลสาบ ผู้คนมากมาย จอเยี่ยต้องแหวกและกันคนให้กู้หลานอัน อยู่นานกว่าจะเข้าไปถึงสถานที่จัดงานกิจกรรม ใจกลางฝูงชนกิจกรรมในงานเทศกาลไหว้บะจ่าง มีอยู่2กิจกรรมคือการแข่งขันกินบะจ่างกับการแข่งขันพายเรือมังกร กู้หลานอันกินอาหารที่เหนียวเหนียวไม่เป็น เขาส่ายหัวอย่างหวาดกลัวและ กำลังจะหันไปดึงจ่อเยี่ยออกจากบริเวณ ที่รับสมัครก็ได้ยินผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งถามกรรมการว่า กรรมการขอสอบถามหน่อยครับว่ารางวัลใหญ่ ของคนที่ได้ที่หนึ่งในการแข่งขันกินบะจ่างในวันนี้คืออะไรครับ ปีนี้เหรอ พูดออกมาแล้วอย่าตกใจละแหวนเพชรของโอเรลลี่ ใหญ่พอไหมล่ะ กรรมการพูดอย่างภูมิใจ โอ้โห สุดๆไปเลย คิดไม่ถึงเอ และยอว่าปีนี้จะเล่นใหญ่ขนาดนี้ ผมจะลงสมัครและจะแล้วคว้าที่หนึ่งมาให้ได้แล้วไปขอแฟนแต่งงาน คนคนนั้นกล่าวอย่างตื่นเต้น ทำไมไม่เดินต่อล่ะ เมื่อเห็นกู้หลานอันหยุดเดิน จอเย่ที่อยู่ข้างหลังถามขึ้นมาอย่างงุนงง กู้หลานอันหันกลับมาอย่างช้าๆ รีตาและแสยะปาก ไม่ไปแล้ว ฉันตัดสินใจแล้วว่า ฉันจะเข้าร่วมการแข่งขัน หืมฮะ เข้าร่วมการแข่งขัน เจ้าเด็กน้อยนายกินเยอะเกินจนทำให้สมองใช้การไม่ได้ไปแล้วใช่ไหม นายไม่เคยกินอาหารที่เหนียวเหนียวมาก่อนเลยนะ จอเยี่ยมองเขาอย่างขบขัน จู่ๆก็อยากกินขึ้นมาไม่ได้เหรอ กู้หลานอันทำหน้างอนเดินขึ้นไปลงชื่อสมัคร การแข่งขันแล้วก็เดินกลับมาพูดกับจอเยี่ยว่า สมองของฉันก็ไม่เคยใช้การได้มาก่อนอยู่แล้ว การแข่งขันเริ่มขึ้นหลังจากปิดรับการสมัคร เพียง 5 นาทีสนามการแข่งขันอยู่ริมทะเลสาบต้าหมิง บะจ่างถูกจัดวางอยู่บนโต๊ะยาว จอเยี่ยมองบะจ่างที่รสชาติมากมายหลากหลาย ถูกกองสูงอยู่บนโต๊ะแล้วขอเสนอตัวกินแทนกู้หลานอัน แต่กู้หลานอันปฏิเสธพลางดึงหน้ากากออกแล้วไปยืนอยู่หลังโต๊ะยาว เมื่อใบหน้าของกู้หลานอันปรากฏออกมา ก็สร้างความฮือฮาให้กับฝูงชนได้เป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายแล้วพวกกินแตงทอทั้งหลายก็ยังคงให้ความสำคัญ กับงานนอกจากจะส่งเสียงประหลาดใจออกมาบ้างบางครั้ง บางคราวพูดคุยวิจารณ์กันประปรายนอกนั้น ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเป็นพิเศษอีก นับถอยหลังสู่การแข่งขันกู้หลานอันมองบะจาง ปีศาจที่อยู่ตรงหน้าเขาด้วยความรู้สึกประหวั่นพรั่นพรึงเงยหน้าขึ้นมองจ่อเยี่ย เห็นเขาทำไม้ทำมือว่าสู้ๆให้ เขาสูดลมหายใจหลังจากผู้ตัดสินตะโกน ให้เริ่มการแข่งขันเขาก็หน้ามุ่ยแกะใบบะจ่างออกแล้วเริ่มต้นกิน จอเยี่ยมองกู้หลานอันที่ยัดบะจ่างเข้าปากไม่หยุด ด้วยใบหน้าขมขื่นจนแก้มทั้งสองข้าง บวมปูดขึ้นท่ามกลางฝูงชน เขากัดริมฝีปากล่างสิ่งที่ผู้เข้าแข่งขันคนเมื่อครู่พูดออกมา เขาได้ยินมันหมดและเข้าใจสาเหตุที่กู้หลานอัน มีท่าทีเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันแบบนี้ด้วย แต่เขากลับไม่ได้หยุดยั้งไว้ กู้หลานอันเป็นเด็กที่เขาเก็บมาเขาดีกับกู้หลานอันมาก และกู้หลานอันก็ดีกับเขาอย่างจริงใจ แต่จนถึงตอนนี้ เขากลับไม่เชื่อว่ากู้หลานอันจะคู่ควรกับสิ่งดีๆ ที่ตัวเองทุ่มเทให้กับเขาเขาอยากใช้โอกาสนี้ เพื่อดูว่ากู้หลานอันจะสามารถทุ่มเท เพื่อตัวเองได้แค่ไหนแต่เพราะเขารู้แล้ว ดังนั้นเขาจึงรู้สึกทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่งในขณะนี้ ตอนนี้คุ ณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ จอเย่ดึงหน้ากากขึ้นเดินเข้าไปกลางฝูงชน ภายใต้สายตาประหลาดใจของกู้หลานอัน จอเย่ดึงเขาไว้แล้วแหวกฝูงชนวิ่งออกไปกู้หลานอัน ก็สนองตอบเงื่อนไขด้วยการวิ่งตามออกไป ด้วยวิ่งจนถึงสถานที่ที่ไม่มีแฟนคลับตามมาแล้ว จอเย่ค่อยหยุดวิ่งหอบหายใจแล้วยืดตัวขึ้นพลางลูบหลังให้กู้หลานอัน ฉันไม่เป็นไร กู้หลานอันหันมาโบกมือไปมา จู่ๆเสียงขาดห้วงไปอย่างฉับพลัน เงยหน้าขึ้นมองจอเย่แล้วพูดว่า จอเย่ทำไมจู่ๆนายดึงฉันแล้ววิ่งออกมาเลยล่ะ ฉันกำลังเข้าร่วมการแข่งขันอยู่นะ จบกันกลับไปตอนนี้ไม่ได้ที่หนึ่งแล้วแน่ๆในขณะที่พูดก็หันหลังจะกลับไปจ่อเยี่ย ฉีกยิ้มแล้วดึงเขาเข้าสู่อ้อมอกทันใด ถามเสียงแผ่วเบาว่า ทำไมนายถึงดึงดันจะเอาที่หนึ่งให้ได้ล่ะ เห็นอยู่แท้ๆว่าไม่ชอบกินบ๊ะจ่างขนาดนั้น แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่มีความสุขขนาดนั้น แต่กลับยืนกรานจะเอาที่หนึ่งให้ได้ เพราะอะไร เพราะว่าสนุกไง กู้หลานอันตอบ จริงเหรอ ทำไมฉันถึงรู้สึกว่านายอยากได้ที่หนึ่งเพราะของรางวัลนะ จอเย่ยิ้มอย่างชั่วร้ายในขณะที่แฉเขา จะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง ของรางวัลของที่หนึ่งคืออะไรฉันยังไม่รู้เลย กู้หลานอัน ไม่ยอมรับแต่ใบหน้ากลับแดงซ่าน ทำอย่างไรดี เขารู้แล้วน่าอายจริงๆ จอเย่จะคิดว่าเขาอยากให้จอเย่ขอแต่งงานใหม่นะ ของรางวัลของที่หนึ่งคือแหวน จอเย่ไม่ได้แฉเขาเห็นสภาพที่อยู่นิ่งๆ ก็น่ารักแบบนี้ของกู้หลานอันทำให้เขาเปลี่ยนคำพูด เล็กน้อยแล้วก็พูดความจริงออกมาว่า เจ้าเด็กน้อยนายอยากได้แหวนวงนั้น เพราะว่าอยากให้ฉันสวมมันให้นายใช่ไหม ไม่ใช่สักหน่อย กู้หลานอันหน้าแดงระเรื่อพูดอึกๆอักๆฉันแค่รู้สึกว่า นิ้วมือดูว่างเกินไป ดังนั้นก็เลยอยากสวมอะไรสักอย่าง จริงเหรอ จอเย่เอื้อมมือไปลูบผมของเขาดวงตากวาดมองไปรอบๆแวบหนึ่ง คลายมือจากกู้หลานอันเดินไปเก็บกระป๋องขึ้นมาแล้วใช้มือบิดกระป๋อง แล้วเดินกลับมาข้างๆกู้หลานอันที่ยังคงตะลึงงันอยู่ สวมห่วงอันนั้นบนนิ้วมือเขาแล้วพูดว่า เจ้าเด็กน้อย ฉันไม่อยากให้นายต้องอึดอัดใจ ที่จะทำอะไรแบบนั้นแหวนวงนั้นไม่ต้องเอาแล้ว ถ้าหากนายอยากสวมอะไรสักอย่าง งั้นสวมนี่นะแม้ว่าจะเทียบกับวงนั้นไม่ได้ แต่รูปร่างมันก็เหมือนกัน กู้หลานอันมองหน้าเจาเย่แล้วก็มองแหวนที่อยู่บนนิ้วมือ ใบหน้าแดงก่ำภรรยาเพิ่งสวมแหวนแต่งงานให้ฉัน เป็นอะไร ดีใจจนอึ้งไปเลยเหรอ จอเย่มองกู้หลานอันที่ตกตะลึงจนตาค้าง พูดอะไรไม่ออกอยู่นานแล้วถามเขาอย่างขบขัน ไม่มี ไม่ใช่สักหน่อย ฉันไม่ดีใจเลยสักนิดสวมห่วงสีเงินบนนิ้วฉันนี่มันหมายความว่ายังไง กู้หลานอันได้สติคืนมาเพราะคำพูด ของจอเย่หันหลังให้จอเย่แล้วโต้แย้งเขา ลูบแหวนบนนิ้วมือไปมาด้วยความตื่นเต้นสุดขีด จอเย่ส่ายหัวมองดูเขาด้วยรอยยิ้ม จนเขาดีใจเสร็จ แล้วค่อยถามเขาว่า เจ้าเด็กน้อย เมื่อกี้คนที่ถนนบอกว่าการแข่งขันพายเรือมังกร กำลังจะเริ่มแล้วนายอยากไปเข้าร่วมการแข่งขันไหม ไป กู้หลานอันหันกลับมาซ่อนใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้ม แห่งความสุขทันทีแล้วแสดงสีหน้าเหมือนปกติแล้วกอดแขนจ่อเย่แน่น แล้วออกคำสั่งว่า ออกเดินทางได้ การแข่งขันการแข่งพายเรือมังกร ของที่นี่กำหนดให้พายลำละ2คนใครพายถึงเส้นชัยก่อนก็ชนะ ของรางวัลคือโทรทัศน์1เครื่องกู้หลานอันที่กำลังตื่นเต้นสุดๆลงสมัครเสร็จแล้วก็เอาแต่มอง แหวน ด้วยรอยยิ้มอยู่อย่างนั้นดูเขาไม่มีท่าทีอยากแข่งขัน ตั้งแต่แรกอยู่แล้วสงสัยเขาคงไม่อยากได้ของรางวัล รายการนี้เจาะเยี่ยก็ไม่ได้อยากปลุกเขาให้ตื่นจากภวังค์ พายเรือแข่งคนเดียวอย่างช้าๆ เจาะเยี่ยฉันอยากร้องเพลง ไม่ง่ายเลยที่กู้หลานอันจะมีสติ ขึ้นมาได้เจาะเยี่ยกลับได้ยินเขาพูดอะไรแบบนี้ขึ้นมากระทันหัน ยังไม่ทันได้ตอบก็ได้ยินเขาร้องขึ้นมาจากด้านหลัง พี่ชายพี่นั่งหัวเตียงนะเดี๋ยวน้องสาวนั่งปลายเตียงเอง ร้องไปด้วยพลางลุกขึ้นยืนเจาะเยี่ยนิ้วหน้าเตือนเขา นายระวังอย่า ยังพูดไม่ทันจบ กู้หลานอันก็ลื่นล้มแล้วตกลงไป ฮัดชิว ฮัดชิว พันผ้าห่มหดตัวอยู่บนโซฟากู้หลานอันจามและกำลังตัวสั่น มองเจาะเยี่ยที่กำลังเคี่ยวน้ำขิงให้เขาแล้ว บ่นว่า เจาะเยี่ย น้ำในแม่น้ำเย็นมากเลยฉันตกลงไปปุ๊บ นายก็ดึงฉันขึ้นมาปั๊บยังเป็นหวัดได้อีก จะโทษใครได้ล่ะ จอเยี่ยกล่าวพลางเหลตามองเขาแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอีก กู้หลานอัน จอเยี่ยไม่รักฉันแล้วจริงๆด้วย ฉันป่วยแล้วยังไม่ห่วงฉันอีก เคี่ยวน้ำขิงเสร็จแล้ว จอเยี่ยก็ยกมา เห็นกู้หลานอันกำลังมองตัวเองด้วยความเสียใจ จอเยี่ยเกาหลังหัวเขาแกรกๆถามเขาอย่างงุนงงว่า เป็นอะไร ไม่เป็นอะไร กู้หลานอันงอนไม่สนใจเขาดึงผ้าห่มมาพันตัว จู่ๆมือก็ชะงักเงยหน้ามองจอเยี่ยด้วยใบหน้าน่าสงสารพูดกับเขาว่า จอฉันหนาวจังเลย หนาว จอเยี่ยเอื้อมมือมาแต่หน้าผากเขาคิ้วขมวดเล็กน้อย มีไข้นิดๆแล้ว มองเขาแวบหนึ่งแล้วดึงรังผ้าห่มของกู้หลานอัน ให้เปิดออกและจับมือของเขากางออกจอเยี่ย ยื่นน้ำขิงในมือให้เขาตรงหน้าแล้วกล่าวกับเขาว่า ดื่มเข้าไปก็ไม่หนาวแล้ว เด็กดี หืม จอเยี่ยนายเป็นท่อนไม้เหรอเนี่ย กู้หลานอันทนไม่ไหวถึงกับบ่นออกมา รับน้ำขิงมาดื่มรวดเดียวหมดอย่างโกรธเคือง เป็นอะไร จอเยี่ยไม่เข้าใจพลางรับถ้วยคืนมา ไม่มีอะไร ใบหน้าของกู้หลานอันเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ไม่มีอะไรงั้นก็รีบนอนเถอะ นอนหลับก็ไม่หนาว แล้ว ตื่นมาก็หายจากหวัดแล้ว จอเยี่ยพูดพลางให้เขานอนลง กู้หลานอันถอนหายใจ พันผ้าห่มแน่นเดิมที่เขาวางแผนว่าจะงอนจอเยี่ยต่ออีกสักหน่อยให้เขาเวลาเขาได้คิดใคร่ครวญทบทวนดู แต่คิดไม่ถึงว่าตัวเองจะหลับไปอย่างรวดเร็ว หลังจากล้างจานเสร็จ ออกมาก็เห็นกู้หลานอันนอนหลับไปเรียบร้อยจอเยี่ยจับหน้าผากเขา เห็นว่าไม่ได้ร้อนมากแล้วก็หยิบกระเป๋าตังค์แล้วออกประตูไปกลับมาถลกผ้าห่มออกก็เห็นกู้หลานอัน ใช้มือข้างหนึ่งกุมแหวนบนนิ้วมือ ไว้มือที่เพิ่งวางบนตัวกู้หลานอันกำลังจะยกออก ก็ได้ยินกู้หลานอันพึมพำว่า ฉันบอกว่าหนาวนายก็ต้องกอดฉันไว้สิตาบื้อ ที่แท้เมื่อครู่ที่ทำตัวผิดปกติขนาดนั้น เพราะอยากให้ฉันกอดหรอกหรือจ่อเยี่ยยิ้มแล้วเข้าไปกอดและจูบหน้าผากเขาจับมือเขาแยกออกจากกัน แล้วถอดห่วงกระป๋องออกหยิบแหวนคู่ ผู้ชายที่เขาเพิ่งออกไปซื้อมาเมื่อสักครู่ สวมให้เขาวงหนึ่งบนนิ้วมือของเขา แนบลงไปข้างหูเขาแล้วพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า สวมแหวนของฉันแล้วนายก็เป็นคนของฉัน แล้วนายต้องตามใจตาทื่อคนนี้ตลอดไป นายเต็มใจไหม กู้หลานอัน จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ